ที่ว่าเกาะที่ว่ามานั่นน่ะ หมายถึงอะไร ในกลางมหาสมุทร อันนั้นน่ะ มันเป็นผู้ที่หลงอยู่ในฌาน ก็เป็นพรหมโลก เป็นภพ ภพหนึ่งของพรหม พรหมเนี่ย ที่เรียกว่า น้ำเวียนขวามาหาซ้าย มันหมายถึงว่า กระแสจิตที่ทำสมาธิ การทำสมาธิ เมื่อว่ามันเข้ากระแส มันดูดเข้าแล้วมันออกยาก จิตสงบออกยาก มันก็หมุนไปเรื่อยๆ หมุนหมุน หมุนเกลียว หมุนเอาขันน็อต หมุนไปเรื่อยๆจนสุด ยิ่งมีจิตสงบมากเท่าไหร่ ความพอใจยินดีในสมาธิ ในฌาน ก็จะมากขึ้น ไปถึงที่สุดของที่สุดของสมาธิ คือฌาน มันคืออรูปฌาน เมื่อถึงจุดนั้นแล้ว ออกได้ยาก นี่ก็เหมือนกัน นักปฏิบัติ ถ้าใครภาวนาปฏิบัติ ถึงจุดถึงอรูปฌานแล้ว ออกได้ยาก นี่คือทำสมาธิ เกาะนั้นเขาว่า เมื่อตายไปเป็นพรหมโลก เป็นพรหม พิจารณาอยู่ เราก็โชคดีไป ที่เราไม่ได้ลอยให้น้ำดูดเข้าไปเกาะนั้น แต่ว่าสังเกตตอนหนึ่ง ตอนที่ว่าขาข้างขวานี่ไปถูกกระแสน้ำกระตุก เข้าไปในกระแสน้ำไหลของเกาะ เราก็มีความรุนแรงกำลัง ดีดขาออกมาได้นั้น เป็นเพราะอะไร เราอยู่ตรงไหน พอเรียบเรียงดูว่า เออ มีครั้งหนึ่ง ที่ดูพรรษา พรรษาสอง พรรษาสอง ทำสมาธิหนัก หนักเพราะอะไร เพราะในดงยอดทอนน่ะ เสือมันเยอะ เสือเหลือง เสือโคร่ง พอตะวันเริ่มตกดิน เสียงมันร้องครวญครางขึ้นมา รอบด้านเลย เหตุนั้นจึงว่า เราต้องฝึกใจทำใจให้ได้ ก่อนเสือจะเอาไปกิน ให้มีใจหนักแน่นเต็มที่เสียก่อน นี่จึงฝึกใจทำสมาธิ ทำก็ไม่นานนะ แล้วก็ดิ่งลงดิ่งลงเป็นสมาธิเต็มที่ เมื่อดิ่งลงถึงที่มันแล้วนะ คำบริกรรมที่เราว่าพุทโธพุทโธนี่ มันว่าไม่ได้ มันหยาบ เลยงด มาดูลมหายใจเข้าออกแทน อันนี้ดีขึ้นหน่อย ละเอียดขึ้น ถ้ากลับมาพุทโธ หยาบ กลับไปสู่อานาปานสติ ดูลมหายใจ ดีขึ้นหน่อย เพราะดูได้ มีระยะหนึ่ง ลมหายใจเข้าออกหยาบอีก เลยไม่นึกว่า เราอยู่ทุกวันประจำวันนี้ เราหายใจหรือเปล่า เหมือนอยู่ไม่หายใจ มันไม่รู้ตัวว่า หายใจหรือไม่หายใจ นี่เป็นระยะอย่างนี้ จนนึกตัวเองว่า เออ ทำยังไงดี เราเป็นยังไง เกิดขึ้นแล้วปฏิบัติ เรารู้ตัวเองว่า เราไม่หายใจ จะเดินก็เหมือนเดินไม่หายใจ จะนอนก็เหมือนไม่หายใจ คือถ้าเมื่อนึกหายใจเมื่อไหร่ หยาบ ก็ไปอยู่ในจุดละเอียดสุด คือไม่หายใจ แต่จริงๆ มันจะหายหรือเปล่า คงหายอยู่นั่นแหละ แต่ลึกๆ จิตใจแล้วนั้น ความยึด ในระหว่างจิตกับกายน่ะ มันแยกจากกัน จิตมันไม่รับสัมผัสทางกายตัวนี้ มันแยกกันอยู่ เหมือนจิตไม่รับรู้ลมหายใจเลย เหมือนว่าเราไม่หายใจ พูดเหมือนกับว่า เรานอนหลับ คนนอนหลับ ไม่รู้ตัวว่าเราหายใจหรือเปล่า เหมือนขณะอย่างนั้น จะหายใจอยู่ แต่ไม่รู้ตัวว่าหายใจ อันนี้เป็นลักษณะยังหยาบอยู่ ส่วนหลวงพ่อเป็นในสมัยนั้น มันรู้ตัวอยู่ว่า เราไม่หายใจ นึกว่าหายใจเมื่อไหร่ หยาบเมื่อนั้น จนจมลงสู่จุดเดียว คือไม่หายใจ เดินจงกรม คือเดินไม่หายใจ มาฉันอาหารกับเพื่อนฝูง ก็ฉันแบบไม่หายใจ เพราะหายใจมันหยาบ นี่คือมันดิ่งขนาดนั้น เลยมาพิจารณา เออ ในลักษณะอย่างนี้หนอ เราเหมือนโดดไปเข้าสมาธิลึก ยังไม่ลึกพอนะ เพียงกระตุกนิดเดียวเท่านั้นเอง เหมือนขากระตุกน้ำดูดนั่นแหละ เพียงเท่านี้ยังไม่ลึก เราออกได้ นี่คือจำได้ว่า การทำสมาธิเนี่ย ถ้าจมดิ่งลึกลงไปเมื่อไหร่ ยากที่จะถอน ต้องออกให้ได้ แต่เราเองทำสมาธิขั้นธรรมดาธรรมดาเนี่ย ถ้าตั้งใจมั่นนะ แน่นอน เป็นของที่ฝังใจมาตลอดเวลา หรือสงบก็สงบได้ เราสามารถบังคับตัวเองได้ทุกสิ่ง ที่การปฏิบัติทำสมาธิ จะเข้าวันไหนก็ได้ ออกวันไหนก็ได้ เป็นวสี ความเคยชินกับตัวเองมาตลอด จะเข้าแค่ไหน เอาตื้นๆ แค่ได้แค่มั่น หรือเอาลึกให้ถึงที่สุด ก็ทำได้ แต่ก็ไม่หลง เพราะรู้แล้วว่า การทำสมาธิลึกๆ ถ้าเราไม่หลง มันเป็นพลังมหาศาล พลังใหญ่ เหมือนเรานอนน่ะ ถ้านอนหลับสนิทดี ไม่ฝันร้าย ไม่ฝันอะไรต่างๆ เราตื่นขึ้นมาเนี่ย ความสดชื่นเกิดขึ้นจากใจเรา เนี่ย มันมีมาก แต่ถ้านอนไป หลับหลับตื่นตื่น ฟุ้งซ่านไปเอ่ย ฝันไม่ดีเอ่ย อะไรนั่นน่ะ นอนตื่นขึ้นมากำลังใจก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ นี่แค่เรื่องทำสมาธิ ถ้าจมลึกลงไป ถ้าถอนมาได้เมื่อไหร่ เมื่อจิตสงบลึกลงไปนั่นน่ะ คืออย่าไปบังคับให้มันถอน มันอยู่เต็มที่ของมันก่อน นี่คือของใหม่ แต่เมื่อชำนาญแล้ว ทีนี้มันไม่นานเหมือนเดิม ลึกเท่ากัน แต่อยู่ไม่นาน แล้วก็ถอนออกมา คือเต็มอิ่ม มันเหมือนกับว่า ท่านนอนหลับสนิทดีๆ ไม่จำเป็นต้องไปนอนหลายชั่วโมง สามสี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมง ก็เต็มอิ่มแล้ว หรือเหมือนอาหาร ถ้าอาหารถูกธาตุขันธ์ที่ดีแล้วนี่ อาหารก็ไม่ต้องกินมาก มันก็ไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอะไร มันเป็นคุณประโยชน์ต่อธาตุขันธ์ เป็นอย่างดี อาหารน้อยๆ แต่ข้อสำคัญว่า ให้อาหารนั้นถูกกับธาตุขันธ์เรา ไม่ต้องกินอะไรมากมาย นี่เหมือนกัน การทำสมาธิ จิตสงบให้นิ่งๆดีๆ เมื่อจิตถอนออกมาแล้วเนี่ย กำลังใจที่เรามีอยู่นี้ มันจะไปบวกกับตัวปัญญา ปัญญาจึงมีพลังขึ้น เพราะสมาธิเป็นตัวหนุนปัญญาให้มีพลัง